งงเลยพี่น้องมาใช่นี่ ตัวนี้คือยังไง อยู่ในรถเฮานี่บ่
โอเคใช่
ฮะ
โอเคใช่ซื่อ
ตัวนี้บ่ นี่มันเห็นอยู่นี่ได้ตัวแปดสิบอะไรเด้อ อันเฮ็ดสองถุงเด้อ ห่อใส่ถุงขาวแล้วก็ห่อเฮาจะไปฝากกับเจ้า
ในให้ใหม่หนึ่งเด้อ
โอ้ยบ่เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ
สามแสนสาม
สามแสนสามพันบ่
สามสิบ
<laughs> จะบอกบ่จบ <laughs> อันนับเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> กำลังเริ่มสร้างเนาะเป็นอุโบสถแต่ว่าเป็นอุโบสถนี่ไฟไหม้เนาะพี่น้องเด้อนี่แหละเนาะ อันนี้ก็นี่ว่ารูปร่างไฟไหม้พระพุทธรูป โอ้ยพี่น้องเนาะไปเบิดเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือมามาน อ่ามาโชคมาลาภตั้งแต่เช้าเท่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มานโชคมานลาภใครอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้มามานความเสียหายโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาแต่เช้าแต่เสียวได้เหรออันนี้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะเปิดภาพมา อ่ามีแต่อย่างอะไรเนาะอ่าบ่ได้แม่นว่ามาเปลี่ยนได้พี่น้องเอ้ยผู้หันไปทางนั้นเนาะ อ่ากำลัง จิ้มไง่แงอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าโลนเจาะยางพี่น้องเนาะอ่าน็อต ประมาณน็อตสิบนี่แหละเนาะ น็อตสิบประมาณ อ่าเครื่องนิ้วนี่จักพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะ เอากำลังจะอันนี้พี่น้องเนาะทั้งบ่เชียงพี่น้องกำลังจะเดินทางขึ้นไปเหนือเนาะแต่ว่าก็ อ่ามาโศกหมานเตเศร้าพี่น้องเนาะโดนจิ้มแทง อ่าก็เลยจะ อ่าจอดก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะหากมาแต่ส่งทั้งสองสาวอ่ามาแต่โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะข้าวเช้ายังบ่ทันได้กิน อ่ากำลังจะเดินทางออกมาเบิ่งรถโอ้บ่แม่นแล้วนี่พี่น้องเนาะ เอาเนาะเมื่อวานนี่ก็เช็ค อ่าสุขภาพร่างกายเพิ่นเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะถือว่าเอ็กซเรย์ก็เบิดไปสี่ล้านอ่าหนึ่งแสนหกสิบหกพันกีบ คันนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเดินทางตลอด แล้วเปลี่ยนน้ำมันเพื่องท้ายแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ อ่าสามสี่อย่างเนาะแล้วก็น้ำยาหม้อน้ำน้ำพี่น้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนาะตามที่ทั้ง อาหารเพิ่นว่าครบกำหนดแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุกู สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สภาพอากาศ อ่าใครแน่จักหน่อยเนาะแดดออกมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถึงว่าบ่กับหนาวปานใด อ่าแดดๆมื้อนี้พี่น้องเนาะคืออยู่เมื่อวานนี่หนาวเมื่อวานนี่เนาะหนาวแล้วก็ลมอีก เนาะ อ่าเอาพี่น้องเอามา เช็คนู่นนี่ก่อนแล้วก็จังจะเข้าไปเลาะซื้อปิ้งไก่ซิโนขึ้นไปอ่าฝากทางน้องๆเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก่อนจะเดินทางขึ้นไปเซโปน เนาะอัปเดตอ่าเวียกงานที่ทางหมู่เสียง อ่าวางงานแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นมอบงานให้ทางหมู่เสียงแล้วก็ติดตามเบิ่งนำกันหั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ละเคสอ่าสร้างบ้านเฮือนซานเนาะพี่น้องเนาะเอาแต่ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเส้นเท่าไรเด้เนาะงามแท้นี่พี่น้องเอ้ยแม็กนี่ อ่าเอาเนาะเส้นนี้ก็ถือว่าโอ้ห่างเหินกันนานแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้ อ่าผ่านมาเนาะ อาจจะขึ้นไปทางเวียงพุ่นแหล้วพี่น้อง ตรงไปเวียงแล้วก็เลี้ยวขวาก็แม่นขึ้นไปทางเลขสิบเนาะ อืม กระโดดนี่เนาะ นี่คือรถบ่บุญบ้านป้าได้นี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าของเราสีแดงอันนี้สีดำ จะเป็นยางมือสองเนาะ อ่าพร้อมแม็กพร้อมเปลี่ยนเลย นี่เด้พวกพี่น้องเนาะ มากออกมาโอ้ยพี่น้องเนาะหนักห่วงขนงใน อันนี้น้ำมัน เปลี่ยนเมื่อวานนี่พี่น้อง น้ำมัน เป็นน้ำมัน power แล้วก็เปลี่ยนจักอย่างไรอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะ เออมันคือซึมเป็นอันนี้ เป็นล่างพวกนี้พี่น้องเนาะดูในเรื่องนี้เนาะ เปลี่ยนสองสามอย่างผู้ได้เมื่อวานนี่พี่น้อง มีแต่รถเนาะบ่มีเพิ่มพี่น้องเอ้ย รถอย่างเดียวบ่มีเพิ่ม อันนี้มันยังอันนี้เกาะนี่มาแต่เช่ งงเลยพี่น้องมาเช่นี่ ตัวนี้คือยังไง อยู่ในรถเขานี่บ่
โอเคใช่
ฮะ
โอเคจะซื่อ
ตัวนี้บ่ นี่มันเห็นอยู่นี่เลย
โอเค
เอาออกใส่ก็ได้เนาะโอ้ยจำบัง อ่าสร้างอยู่ศูนย์เพิ่นลืมเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ขอเกาะเนาะ โอ้ยตกใจเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ห้อยลืมเกาะเนาะลืมเอาออก โอ้เนาะเอาจะเอาไว้ให้อ้ายเพิ่นอยู่นี่แหละ อืม เห็นอยู่บ่ไอ้ เห็นอยู่บ่น็อต เออใช้น็อตหรือใช้กิน นี่พี่น้อง <laughs> พอจังหวะซึมเนาะ เนาะพี่น้อง อ๋อเนาะแต่แม็กงามๆอันนี้คักแน่ดิเนาะนี่สายแต่งเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่เนาะ อันนี้ต้องสายแต่งสายลุย สาย ซิ่ง อืม อืม น้ำมันเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งพาตอนนี้ก่อนไปยังนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันคืออันนั้นแท้นี่ เบิ่งก่อน มันมีน้ำมัน สร้างเรื่องปิดผ่านมันรถพอแห้งแล้วข่อย บุกถึงห้านรถแล้วมื้อนี้ เอ้ เนาะเอาเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งทางในก่อน เอาวันนี้เนาะ ชึบหม่องได้นี่เนาะเมื่อวานนี่คือว่าน่ะ ตัวนี้ได้พี่น้องเนาะ เป็นเมื่อวานนี่ หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะเรากับหมอกองน้ำตัวนั้นน้ำ โอ้ มีแต่รถบ่มีเพิ่ม ว่าชื่อรถที่รอแล้วนี่ อืม อืมเปลี่ยนเมื่อวานนี้ตัวนี้กับพี่น้องเนาะ เอ่อ หมอน้ำ ครบรอบเลยเนาะ รถไปเชียงนี่แล่นนี่ แสนสามหมื่นได้ได้พี่น้องแสนสามหมื่นกิโลเลยคันนี้ เพราะว่าทุกมือเลยแทบจะบ่ได้หยุดเลยน่ะ หนักพี่น้องเนาะมันสิเว้ากัน อ่าบ่แปลกหรอกพี่น้องเนาะเฮาเช็คเฮาอันนั้น นี่แต่ว่าเฮาบ่ได้ปล่อยหึงกะมันอันนั้นเฮาก็มาเช็คเฮามาปรับเปลี่ยนเบิ่งตลอด มาเนาะปิดเบิ่งบัดนี้พี่น้อง อันห้านทางง่ายมีลมเย็นน้ำอยู่บ่ บ่มีเนาะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวเติมก็ได้เดี๋ยวเฮาสิไปนั่นเป็นไง โอ้ อ่างัวเนาะ ยางนี่มีทุกรุ่นเลยนี่เนาะ อ่าทุกรุ่นทุกทุกเกรดได้บ่อ้าย โอ้ อ่า นี่พร้อมแลกพร้อมเปลี่ยนเนาะนี่ก็ นี่มีทุกรุ่นทุกรถเลยพี่น้องเนาะนี่ อ้า เอาเนาะ กันพี่น้องเอ้ย จะว่าฟังนี่ก็จะว่ามีบ่จัก เออโอ้ สวรรค์เซโปนบ่เนาะ ว้าโธ่ เอาเนาะเดี๋ยว ปิดนี่ไว้ก่อนพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ โอ้เบิ่งหลักฐานก่อนเนาะโอ้ยใส่ดินี่เนาะ โอ้ยน้อยๆซำนี้ก็เข้าเลยพี่น้องเนาะ น้อยก็น้อยแข็งคือเพิ่นว่าเด้อแหละนี่พี่น้องเนาะ นี่หัวรุดเลย เนาะเนาะ บ่ถึงกับหนาวปานใดมื้อนี้ใครอยู่ แต่อยู่เซโปนนี่โอ้หนาวแฮงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ไม่ยากนะงัวโอ้ย งัวงัวพี่น้องเอ้ย ใจเย็นเด้อเนาะงัวข้ามถนน อ่างัวลาย อ่า เป็นรถโดยสารเนาะรอบเช้า นะเรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่ะมีแต่ว่าพอแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยว จ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะประมาณหกสิบพันกีบพี่น้องแล้วก็ออกไปซื้อปิ้งไก่ข้างก่อนเนาะ เจอแม่ค้าชอบขายปิ้งไก่หอมๆพี่น้องปิ้งไก่ซีนูเนาะ อ่าเบิ่งก่อนเนาะราคาลดหรือว่าเพิ่มช่วงนี้กับพี่น้องเนาะ อ่ะเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าห้าสิบพันกีบพี่น้อยเนาะอ่าจอดข้างหนึ่งกินนี่ โอ้อ่ะเดี๋ยวจอดนี่ก่อนซื้อปิ้งไก่ก่อนเนาะ ปิ้งไก่ซินูสุกแล้วบ่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งคือบ่เห็นแต่มี สุกแท้นี่เนาะ อืม เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งอีกห้านหนึ่งก่อน สุกแล้วบ่ อ่ะเดี๋ยวให้ทางรถทางอันพอเพิ่นยับไปอีกก่อนเนาะ สาวปิ้งไก่ เฮ็ด อ่าห้านนี้แต่ก่อนนี่เคยซื้อซอยเพิ่นได้พี่น้อยเนาะ แต่ว่าบ่น่าจะยังทันได้แล้วเนาะเบิ่งก่อน เออ อ่าเป็นจุดวงเวียนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าโซนปิ้งไก่ซินูเนาะแล้วก็ เข้าไปในพุ่นปตทพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งก่อนเนาะ บายดีเอ้ยเด้อ ใช้ได้เด้อว่าปิ้งไก่นะ
ยังบ่สุกซ้ำบ่าว
ว้าว
หากะสิเปิด
หากระเปิด
หาแห้งตื่นสวยโดย
โอ้ ยเนาะ
เสียดายเด้เนาะ
บ่ไล่ซับอันนี้เนาะ ไปเบิ่งทางนั้นก่อนเสยเด้อ โดยโดย ไปพี่น้อย เดี๋ยวดินี่เนาะ
เจ้า
บายดีแม่เด้อ
ขายดีนะมื้อนี้เนาะ
ได้แล้วบ่เจ้านี่ สุกแล้วบ่
โดยสุกได้น้อย
อื
อาจจะโต
มโตในได้ก็แม่นี่ฮะ
ตัวนึงแปดสิบจ้า
แล้วนี่บ่
แม่น
ใกล้ร้านเขาเลยนี่เนาะ
เจ้า อาจจะโตเนาะ
แปดสิบ เอาสองตัวแม่เอา
ได้
อันนี้แม่ยังชานี่
โอ้ยถึงในได้อล่ะแม่
เครื่องใน
เจ้าเจ้า
เครื่องในหรือว่าอะไรเนี่ยเนาะ
เจ้า พอดีได้เงินทอนนี่บอกอะไรเลยนี่โอ้ย เรือไปพันหนึ่ง
<laughs>
ขอบใจ
ข้าวกำก็มีบ่แม่
บ่ไม่แต่ขาวขาวนี่น้อง
ข้าวขาวบ่
เอาซองบ่
เอาซองโตแม่
เจ้า
ตัวแปดสิบอะไรเด้อ อันเฮ็ดซองถุงเด้อ
เจ้า
ห่อใส่ถุงขาวแล้วก็ห่อเฮาจะไปฝากกับเจ้า
อันเครื่องในให้ใหม่หนึ่งเด้อ
โอ้ยบ่เอาก็ได้
บ่เอาบ่โอ้ยขอบใจเด้อปลา
บ่เอาก็ได้บ่เป็นหยัง เป็นหยังเอาไว้ขายรถ ได้อยู่ดอก
เออมาซื้อซอย
เออเฮากับซื้อไปซอยเพิ่นนั่นแหละ
อันซื้อไปฝากบ่
โดยซื้อของฝากกับเจ้า
เจ้า
อ่าเป็นไก่ไก่ร้านบ้านเฮานี่เนาะแม่เนาะบ่แม่นไก่สาย สามพัน นั่นนี่บ่
อ๋อไก่มันไก่บ้านเฮาเบิดนี่แล้ว
แม่นบ่
มันอันเดียวกันเบิดนี่แหละ
เออ
มันเป็นมันมามาจากอันเดียวเลยค่ะนะ
โดยโดย
บริษัทอันเดียว
เออเอาเนาะไปหน่อยจ่ายเท่าไรแม่รวมหมดเลย
แสนหก
แสนหกเนาะ อืม
ไปไปสวรรค์
เอาเฮาสิขึ้นไปเซโปน
ไป
แสนหกฉันบ่
บ่มีใบสิบดอก
เบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ผมมีอยู่มีอยู่
เออน้อย
เอาไหม
โอ้ยใจ
อืมเอาเอาเฮงเฮงมันมันได้แม่เด้อ ขายเบิดซุมือบ่นี่
แม่
อื
สมพรปากเด้อ
ม นี่ค่าปิ้งไก่เนาะเขาบ่ได้เข้าไปโซนในพุ่นแต่เก่าเคยเข้าไปเรื่อยอยู่
หลายห้าง
มันลายห้านทางในพุ่นเนาะ
เขาห้องแซวๆได้
เออ เข้าไปนี่จักเขากำจักมายังสมปีเนาะเอิ้นใส่พุ่นได้พี่น้อย
เผาเผาห้าง
อืม
เบิด มัก
อืม เอาโอเคเด้อใช่ไหมเด้อขอบใจละลายเดินทางก่อน อ่า อ่านบัดนี้เนาะผมมาแล้วบัดนี้ <laughs> เออเอาหน่อยเนาะ ปิ้งไก่ อ่าไปฝาก พระเจ้าเนาะ อ่ารุ่นน้ำกันว่าสิเป็นของไผ่พี่น้อยเนาะซื้อไว้บ่เป็นของฝากของต้อนจากเซโน เออเอา ขึ้นมาถึงรถพี่บอกว่าใครแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่านึกว่าสิจบเลยได้พี่น้องเอ้ย ในการเดินทางแต่ละเทื่อแต่ละเที่ยวนี่บ่ได้แม่นว่าง่ายจักนิมันมาไล่เบิ่งนี่โอ้ยเนาะ อ่าพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหลังคาเขียวๆพุ่นแล้วเดือมมาๆพุ่นแล้ว โอ้ เบิดได้ได้นี่ เฮ้ยเนาะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เติมไปแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราเดินทางไกลแล้วเวลาขึ้นไปเฮ็ดเวียกน่ะบ่อยากเติมหลายเทื่อเนาะ อาจจะเน้นมาปตท เอ่อ วงเวียนนะพี่น้องเด้อวงเวียนซิโนพี่น้องเนาะนี่แหละเนาะ อ่าปตทแห่งแรก ในเมืองอุทุมพร ปิ้งไก่เซโน เติมน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนจะเดินทาง แต่ว่าท้องยังบ่ทันได้เติมได้พี่น้องเนาะเติมทางนี้ก่อน ชืด ได้ดีนี่เนาะ อืม จืดนี่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เต็มทาง บ่สบายดีน้ำข่อยซับบานนี่ หนาวบ่เอ้ย หนาวแห้งบ่ มื้อนี้ธรรมดาเฮาว่าเนาะ เออแต่ว่าธรรมดามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันหนึ่งมาบวกบ่ลมแล้วก็มันเลดเนาะแต่ว่าเย็นอยู่แต่ว่ามันบ่ลมนะก็ยังไคอยู่ ว่าเมื่อก่อนนี่ลมแฮงนอนกลางคืนนี่บูบูกระเบื้องก็จะชะลุดพี่น้องเอ้ยถึงหลังคาเฮือนนี่ ต่ำต่ำอยู่ อืม อันนี้เพิ่นบ่ให้เล่นโทรศัพท์เลยนี่พี่น้องเนาะแต่ว่าหมู่เสียงก็บ่ฮู้คือกันว่าเกี่ยวกับ อ่าเป็นมาจังใดเนาะอันนี้นี่ เต็มแล้วบ่เนาะ อ่านี่เลยพี่น้องเนาะกฎหมายอ่าเพิ่นให้ อ่าห้ามสูบยาแล้วก็ปิดโทรศัพท์มือถือ ห้าม ก่อประกายไฟเนาะ มอดจากรถนี่บ่มอดก็ได้มั้งนี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเราลักได้ห้ามนี่สิแม่นห้ามเกี่ยวกับไฟนี่แหละพี่น้องเนาะแต่โทรศัพท์โทรศัพท์นี่ก็เกิดเห็น เห็นหลายคลิปอยู่เนาะในโซเชียลอ่าเขาเจ้าก็ เล่นโทรศัพท์แล้วก็เกิดไฟไหม้ ในรถนั่นแหละพี่น้องมันพ่วงใส่เนาะ อืม นะแต่ว่าอันนี้ก็ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ ไปดิ มองเห็นไปแล้วนี่ รักสามเลยพี่น้องเนาะ
สี่กองยังไม่
เห็นแล้วหลักสามพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาอันนี้ก็ นี่แหละพี่น้องเนาะเท่าไหร่เนาะ
สามแสนสอง
สามแสนสามพันบ่
สามสิบ
<laughs> จะบอกบ่จบ <laughs> อันนับเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> อ่ะ โอ้ยโยกเป็นไงพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าเรียบร้อยบาดนี้เนาะเต็มทาง ซ้ำสีเยียบบาดนี้พี่น้องเนาะ อ่านี่เป็นสิเป็นจุด นี่แหละเนาะ อ่าเซเว่นแล้วก็ปอตอทพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าเซเว่นก่อนจักหน่อย ได้เด้อ และก็ยังบ่พออีกพี่น้องเนาะบ่เชียงสิไปเปลี่ยนลมตัวนี้ก่อนตอนที่ว่าจอดนี่แล้วก็สิไปเช็คลมอีก เพราะว่าบ่เชียงอัน ใช้ลมเย็นเลยพี่น้องเนาะบ่ได้ใช้ลมตัวนี้ อ่าลมเย็นนี่จึงจะรักษายางได้ดีกว่าเนาะเวลาเราแล่นเนี่ยมันก็จะนิ่มพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปเช็คลมก่อนบัดนี้เช็คลมแล้วก็จังว่ากันเนาะ อ่าแต่ก่อนอื่นพี่น้องเนาะเข้าไป ซื้อน้ำก่อนบัดนี้ก่อนจะเดินทางซื้ออยู่ซื้อกินก่อนเนาะ เดินทางคนเดียวพี่น้องเอ้ยค่อยมาค่อยไปทีมงานขึ้นไปเบิดอะไรเมื่อวานนี่ เนาะเอาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะในการเดินทางเติมน้ำหมกน้ำมัน อ่า ซื้ออยู่ซื้อกินในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทาง อ่า แม่อ้อมเด้อเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ค่ารถเติมน้ำหมอกน้ำมันในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะอ่า หนึ่งพัน บาทพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ได้เติมน้ำมัน อ่าน้ำมันนี่เนาะพี่น้องเนาะเติมนี่ อ่าลบไปมาหาสู่เนาะเป็นแต่ละเขตแต่ละหมองแต่ละบอนคือทางบ่เชียงถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็จะเป็นอีกกำลังใจหนึ่งที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้เนาะ โดยอ่ะแล้วก็นี่แหละพี่น้องเนาะเป็นอีกกำลังใจหนึ่งทางแม่อ้อมพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็สิซื้อเป็นพวกยาเฮโบบิทอย่างขึ้นไปฝากทาง อ่าแม่น้องแก๊สนำเนาะพี่น้องเนาะทางแม่อ้อมเพิ่นฝากมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นยาเกี่ยวกับบินหัวบินหางอย่างพวกนี้แหละพี่น้องเนาะนี่บ่เชิงสิเบิ่งไล่เบิ่งทางแม่เพิ่นเขียนรายละเอียดมาบอกอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเอามีเรื่องราวเพิ่มเติมจังใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวทางบ่เชิงแจ้งให้พังพ่อแม่พี่น้องในฮู้ได้ทราบนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สาธุอนุโมทนาบุญ อ่าในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าลืมไปพี่น้องเนาะก่อนจะจากจะลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปท้ายท้ายสุดพี่น้องเนาะพอดีกับทางบ่เสียง อ่าเลื่อนเห็น อ่ามีอยู่วัดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางอ่าเขตเมืองเซโปนที่ทางบ่เสียงนี่เคย อ่าหม่องที่เฮาเฮ็ดเวียกในตอนนี้แหละพี่น้องเนาะอ่าเป็นวัด อ่าชื่อวัดหยังเด้พี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ อ่าวัดได้นี่ เกิดอันน่ะอันนี้พี่น้องเนาะ เกิดไฟไหม้พี่น้องเนาะแต่ว่าก็ไหม้ผ่านมานี่ประมาณ อ่าในวันที่หกนี่แหละพี่น้องเนาะ วันที่หก ปีสองพันสิบห้าประมาณแปดโมงเนาะผ่านมาอ่าเกิดไฟไหม้ อ่าที่วัดแสงแก้วเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละเนาะ อ่าอันนี้กำลังเริ่มสร้างเนาะเป็นอุโบสถแต่ว่าเป็นอุโบสถนี่ไฟไหม้เนาะพี่น้องเลยนี่แหละเนาะ อันนี้ก็นี่ว่ารูปร่างไฟไหม้อันนี้พระพุทธรูป โอ้ยพี่น้องเนาะไปเบิดเลยพี่น้อง อ่าเกิดไฟไหม้อ่าไฟลัดวงจรนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นอุโบสถ อ่านี่แหละเนาะทางครูบาอาจารย์ก็ อ่าเมื่อยนำแล้วพี่น้องเนาะเว้าเรื่องไฟนี่พี่น้องถ้ามาลงจุดใดมุมใดนี่ไหม้ไปเลยเนาะคือ อ่าประเทศอย่างพี่น้องที่ว่าในตอนนี้แหละเนาะที่เราติดตาม เอานี่ก็จะเป็นกำลังสร้างเนาะอ่ากำลังสร้างขึ้นใหม่ อาจจะเป็นอุโบสถเนาะอันนี้เดี๋ยวทางบ่เสียงขึ้นไป แล้วก็จะนำไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นอีกวัดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเพื่อพี่น้องอ่าอยากร่วมทำบุญสาธุอนุโมทนานำกันเพราะว่าเป็น อ่าวัดที่ อ่านี่แหละพี่น้องเนาะหมายความเสียหายหลาย เนาะเอาเดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นอีก อ่าวัดหนึ่งเนาะแล้วก็ทางวัดดงน้ำเนาะพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญฝากเงินมา อ่าร่วม อ่าสาธุอนุโมทนาต่อ ยอดเนาะหรือว่าเป็นเจ้าภาพกระเบื้องน้ำพี่น้องเนาะก็มีอยู่สองท่านเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางบ่เชียงเดินทางขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยดำรวยเบิดสุขูสุคนกินข้าวกินน้ำแล้วก็โตโตเดินทางก่อนบัดนี้จักสิฮอดจักโมงพบพ้อกันอยู่เซโปนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย สบายดี